และในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกว่าแอปเป๋าตังกับแอปถุงเงินเนี่ยต่างกันอย่างไร เนื่องจากมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้ามาถามผมนะครับว่า เป๋าตังกับถุงเงินเนี่ย สองแอปเนี้ยต่างกันอย่างไรใช้งานอย่างไรนะฮะหน้าที่ของแต่ละแอปเนี่ยเป็นอย่างไร บางท่านเข้าใจผิดเข้าใจแอปเป๋าตังเป็นแอปถุงเงิน บางท่านเข้าใจแอปถุงเงินเป็นแอปเป๋าตังเนี้ย คือมันเกิดการเข้าใจผิดนะครับ และในคลิปนี้จะมาไข ความกระจ่างให้เพื่อนๆพี่น้องๆกันนะฮะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นแอปอะไรฮะแอปเป๋าตังก็คือเป็นแอปที่เราได้รับใช้เราใช้งานนะเพื่อรับสิทธิ์นะฮะทุกอย่างที่รัฐบาลมอบให้นะครับผมอันนี้คือเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นสำหรับประชาชนเลยนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่เรารับสิทธิ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ต่างๆที่รัฐบาลออกมาครับไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้นะฮะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะฮะเที่ยวปันสุขนะครับแล้วก็คนละครึ่งนะฮะรวมถึงโครงการอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมายนะฮะ ก็แอปเป๋าตังแอปนี้เนี่ย เป็นแอปที่เราไว้รับสิทธิ์ในโครงการต่างๆนะที่รัฐบาลมอบให้นะแอปเป๋าตังนะฮะ และในแอปเป๋าตังนะครับก็มี G Wallet นะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในแอปเป๋าตังส่วน G Wallet เนี่ยผมมีอธิบายไว้ในคลิปหนึ่งนะฮะก็คือ G Wallet คืออะไร คุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับดูตัว i ด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคลิปนั้นเนี่ยจะบอกว่า G Wallet คืออะไรผมบอกคร่าวๆแล้ว G Wallet เนี่ยก็คือ เป็นที่ที่คุณจะไว้ เก็บเงินนะฮะสามารถโอนเงินเข้าไปในนั้นได้นะเป็นกระเป๋าตัง อีกกระเป๋าตังหนึ่งนะฮะที่อยู่ข้างในเป๋าตังนะครับผมโอเคนะฮะก็คือคุณสามารถโอนเงินเข้าไปใน G Wallet แล้วก็ พอโอนเงินเสร็จนะคุณก็สามารถใช้จ่ายตามสิทธิ์ที่โครงการต่างๆมอบให้นะครับ ก็มีอย่างโครงการคนละครึ่งเงี้ยคุณจะต้องจ่ายเงินของคุณครึ่งหนึ่งเพื่อให้คุณซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะ นี่ครับอันนี้ก็คือแอปเป๋าตังนะครับผมคุณสามารถไปดูได้นะฮะรวมถึงมีวิธี มีคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับเป็นวิธีเติมเงินเข้า แอปเป๋าตัง G Wallet นะฮะคุณสามารถดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ ส่วนแอปถุงเงินครับก็คือเป็นแอปที่ ร้านค้าใช้รับเงินโครงการต่างๆครับที่รัฐบาลมอบให้อันนี้เป็นแอปของร้านค้านะฮะพูดง่ายๆเลยคือเป๋าตังเนี่ยคือแอปของประชาชนก็คือลูกค้านั่นเองก็คือประชาชนนะครับคนทั่วไป ถุงเงินเนี่ยคือแอปของร้านค้าที่ไปลงทะเบียนเหมือนกันนะฮะลงทะเบียนในโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าคุณจะลงทะเบียน เที่ยวด้วยกันนะครับเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าเที่ยวปันสุขอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นโครงการใดๆต่างๆนะรวมถึงโครงการคนละครึ่งรวมถึงโครงการต่างๆที่รัฐบาลจะออกให้ในอนาคตนะถุงเงินเนี่ยใช้เพื่อที่จะเป็นการรับเงินนะรับเงินจากลูกค้านะครับสร้าง QR code ให้ลูกค้าสแกนอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละครับคือแอปถุงเงินนะให้เข้าใจความต่างให้ชัดเจนนะคุณจะได้ไม่งงไม่สับสนนะเป๋าตังเนี่ยก็คือไว้ใช้สิทธิ์นะครับส่วนถุงเงินเนี่ยไว้รับเงินของร้านค้านั่นเองครับ นี่นะครับก็ทำให้คุณผมหวังว่าจะทำให้คุณกระจ่างและเข้าใจความต่างมากขึ้นนะและในแอปถุงเงินเนี่ยผมก็มีสอนนะฮะมีสอนสร้าง QR code นะฮะเพื่อ ให้ลูกค้าคุณสแกนนะครับในที่นี้เนี่ยผมมีสอนเอาไว้มีคลิปหนึ่งที่สอนของโครงการคนละครึ่งนะคุณสามารถดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้รวมถึงถ้าเกิดมีโครงการอื่นเนี่ยผมก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วกันสำหรับในคลิปนี้ครับเราก็บอกความต่างเพียงเท่านี้ครับว่าแอปเป๋าตังกับแอปถุงเงินเนี่ยแอปเป๋าตังกับแอปถุงเงิน ต่างกันอย่างไรและใช้งานต่างกันอย่างไรนะคลิปนี้เมื่อกี้ผมก็บอกละเอียดไปแล้วนะครับผมพูดง่ายๆเลยสรุปอีกทีนึงก็คือแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นแอปสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็ไว้ใช้สิทธิ์ต่างๆที่รัฐบาลมอบให้นะฮะในนั้นเนี่ยก็จะมี G-Wallet นะฮะแล้วก็จะมีอีกมากมายครับผมมีอธิบายเอาไว้แล้วนะครับเป็นคลิปที่ G-Wallet คืออะไรนะครับผมในนั้นเนี่ยอธิบายไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ รวมถึงถ้าเกิดคุณอยากสมัครแอปเป๋าตังนะผมก็มีสอนไว้ดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ผมมีสอนเอาไว้เยอะแยะมากมายครับกับเกี่ยวกับแอปเป๋าตังนะฮะใน G-Wallet แล้วก็จะมีโครงการต่างๆอยู่ข้างใน G-Wallet นะฮะโอเคส่วนถุงเงินเนี่ยก็คือเป็นของร้านค้าไว้รับเงินสามารถเช็คยอดขายเช็คนู่นนี่นั่นอะไรได้นะความต่างก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมากเลยสำหรับวันนี้ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องไหนนะครับก็มี2ช่องทางครับที่ติดต่อผมได้1ก็คือแอดไลน์ผมใต้คำอธิบายคลิปนี้นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับใต้คำอธิบายคลิปนี้แล้วส่งคำถามของคุณเนี่ยมาให้ผมได้กับอีกวิธีนึงก็คือคุณบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ครับว่าคุณมีปัญหาอะไรอยากจะให้ผมแก้อะไรนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมากเลยนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป